การแสดงจากทางโรงเรียนเตรียมทหารได้ณบัดนี้ค่ะ
และนี่คือการแสดงของชมรมแฟนซีดริลครับ ครับและต่อไปจะเป็นการแสดงตรวจอาวุธของชมรมแฟนซีดริลครับ หลายคนอาจสงสัยว่าตรวจอาวุธคืออะไร
สำหรับตรวจอาวุธของชมรมแฟนซีดริลนะครับ คือกลุ่มบุคคลที่มีความชำนาญเชี่ยวชาญ เกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์เป็นอย่างดีนะครับ สามารถรู้จักส่วนประกอบต่างๆของปืน และประสานเป็นหนึ่งเดียวกับอาวุธปืนและกระบี่ครับ
นอกจากตรวจอาวุธแล้วยังมีตรวจกระบี่อีกด้วยนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆครับ ปืนจะมีน้ำหนักที่มาก มีน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับ
สำหรับปืนที่ใช้นะครับเป็นอาวุธปืนปลยแปดแปดนะครับ มีความหนักและความยากในการใช้งานอย่างมากนะครับ ต้องอาศัยการฝึกฝนและการฝึกซ้อมเป็นระยะเวลานานนะครับ
นอกจากจะมีทักษะแล้วยังต้องมีแรงอีกด้วย และนี่ครับ และนี่คือตรวจอาวุธมือสี่ของเรา ชื่อโอ๊ตนะครับ เขาจะมาโชว์ทักษะการควงปืน และการต่อปืนนะครับ ถ้าสังเกตดูดีนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเรามาควงปืนได้ ต้องอาศัยการฝึกซ้อมมาเป็นเวลานานบวกความตั้งใจ หยาดเหงื่อนะครับ กว่าจะได้ทักษะนี้มา ลองดูสิครับว่าปืนมันหนักแค่ไหน
ครับและต่อไปนะครับ เป็นมือปลดกระบี่มือสี่นะครับ พงปอนนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
กระบี่นะครับมีน้ำหนักที่เบา และคมนะครับซึ่งไม่ได้ยากต่อการควบคุมมาก
ครับจังหวะนี้ครับรับได้อย่างสวยงามครับผมขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ
หลายคนอาจสงสัยว่า อันดับของมือนั้น มีผลต่อความสามารถหรือไม่นะครับ ความสามารถเนี่ยมีผลต่อลำดับของมือหรือไม่ เขาบอกว่าไม่เกี่ยวครับ มันเกี่ยวกับท่าทางนะครับ และทุกคนเนี่ยมีความสามารถที่คัดสรรมาแล้วทั้งหมด ทุกคนมีความสามารถสูงทั้งหมดนะครับ นี่ครับตรวจอาวุธมือสามตอบโต้กัน มันมีน้ำหนักมากนะครับ
เรียกได้ว่าต้องใช้ทักษะเฉพาะตัวเป็นอย่างมากนะครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้หน่อยครับ
ฝีมือครับสมกับที่จำหน่ายแถวไปสองเดือนนะครับ
เรียกได้ว่าเพื่อนๆในตัวแล้วไม่เคยเห็นหน้าพวกเขาเลยนะครับ
เอาไปฝึกวิชานี่เอง และต่อไปครับเป็นตรวจอาวุธและตรวจกระบี่มือสอง
ครับปวดอาวุธมือสองครับชื่อน้องปอนนะครับผมขอเสียงปรบมือให้ปอนหน่อยครับ
ครับข้างขวาของเราชื่อน้องโบ๊ทเอกชัยครับ เขาควงกระบี่ได้ เขาควงปืนได้ แต่เขาไม่เคยควงอยู่อย่างเดียวครับ
ควงอะไรครับ
ควงแขนครับใครสนใจอยากควงแขนเขาเนี่ยหลังจบการแสดงเนี่ยสามารถไปขอควงได้นะครับ
ยิ้มกุ้มกิ่มกันเลยทีเดียวครับ
ดูที่นิ้วของเขานี่นะครับ
ครับ
ใช้แค่นิ้วเดียวในการควง
เขาใช้แค่นิ้วเดียว แรงนิ้วของเขานะครับ เออ
อ่า
ส่งเลิฟไปอีกนะครับ
อยู่นี่ใช้นิ้วเดียวครับปกติใช้กี่นิ้วครับ
เมื่อสักครู่ใช้สามนิ้วนะครับชูเป็นนิ้วรักครับ ผม
Love you ครับ love you
Love you
ต่อไปครับ
อยากจะบอกว่าน้องปอเนี่ยครับ อาจจะหน้าตาดูจิ้มลิ้มนะครับ แต่ถ้ายิ้มแล้วมันจะติดใจ
เรามาดูทางฝั่งของ BOAT กันบ้างดีกว่าครับ ขอเสียงตบมือให้ BOAT อีกรอบหนึ่งนะครับผม
ครับผม
เรียกได้ว่าควงด้วยความเร็วสูงจริงครับ
ไม่มีผิดพลาดเลยครับ บอกเลยว่าตรวจกระบี่และตรวจอาวุธที่คัดสรรมานั้นนอกจากฝีมือแล้วเขาคัดหน้าตาด้วยนะครับ
และต่อไปครับเป็นการแสดงของตัวกระบี่และตรวจอาวุธมือหนึ่งนะครับ ตรวจอาวุธนะครับที่กำลังควงปืนอยู่ตอนนี้ครับชื่อว่าพี่โบนะครับขอเสียงปรบมือพี่โบหน่อยครับ
ต้องขอตอบอีกครั้งนะครับว่า
เรียกได้ว่าอันตรายเลยทีเดียวครับ
ปืนเนี่ยมีน้ำหนักที่มากจริงๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย ส่วนคนที่แสดงอยู่ตอนนี้ครับชื่อออยนะครับ ไอ จี ครับออย เอ็น ดับเบิลยู นะครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากด follow ได้ตอนนี้เลยนะครับ
ต่อได้ครับต่อได้
ฝั่งเตรียมอย่าเพิ่งหยิบนะครับอย่าเพิ่งหยิบ
ทางฝั่งเตรียมนี่อย่าเพิ่งหยิบนะครับ ครับภาพจอเป็นหนึ่งดอกนะครับ ขอเสียงปรบมือครับ
กำลังใจให้หน่อยครับ
การแสดงที่เห็นอยู่นะครับต้องใช้ความแข็งแรงและความอดทนของร่างกายเป็นอย่างมากนะครับ
และต้องจำหน่ายแถวกี่เดือนครับ
จำหน่ายทุกวันครับเพื่อนรวมไม่เคยอยู่แล้ว
สำหรับแฟนซีนะครับถ้าเกิดมีเวลาจำหน่ายมากกว่านี้อีกสักนิดนึงก็ อาจจะไม่มีผิดพลาดอาจจะเป๊ะมากๆเลยก็ได้นะครับ
เพื่อนเตรียมใจเย็นก่อนเพื่อนเตรียม
ครับแล้วถ้าสังเกตดูนะครับว่า จะมีสองนายนะครับที่เดิน มาตรงข้างหน้าสแตนเชียร์ของนักเรียนเตรียมทหารนะครับที่เดินไปตอนเริ่มต้นงานนะครับ
ต่อไปครับที่เห็นอยู่คือการแสดงใบไม้ร่วงครับ ต้องอาศัยความพร้อมเพรียงและความเข้าใจกันเป็นอย่างมากครับขอเสียงปรบมือให้การแสดงใบไม้ร่วงนะครับ
เรียกได้ว่าพริ้วไหวดังสายน้ำจริงๆครับ
ดูความพร้อมเพรียงของเขาสิครับ โอ้โห
โอ้แม่สาวน้อย
ไม่ใช่แล้วนะครับ
นี่คือการแสดงสามลูกคลื่นนะครับ
ความเร้าใจของเสียงดนตรีจากวงโยธวาทิตความพร้อมเพรียงของชมรมแฟนซีดริลทำให้เกิดโชว์ที่สวยงามขึ้นมานะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ ถ้าหากว่าผมเนี่ยได้เกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยก็อยากจะลองโดนยิงดูสักครั้งนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงโชว์ใบไม้ร่วงนะครับ เรามาเริ่มจากคนกลางก่อนดีกว่าครับคนกลางนี่ชื่อว่าอะไรครับ คนกลางนะครับที่กำลังควงอยู่ตอนนี้ ชื่อบุ๊กนะครับ
ครับศิษย์เก่าโรงเรียนวงกวาดวิทยาลัยครับขอเสียงนะครับ
นัก นักเรียนเตรียมทหารชลกฤษเมืองอินนะครับผม
ควงพริ้วขนาดนี้แสดงว่าปกติต้องควงบ่อยอย่างแน่นอนนะครับ
ควงอะไรนะ อะไรเหรอครับ
ควงคาถาเนี่ยแหละครับ
อ๋อ นะครับรับได้อย่างสวยงาม และต่อไปครับเขาคนนี้คือ นักเรียนเตรียมทหารสันติพัฒน์โชติสุวรรณครับผม รูปร่างดีตัวสูงผิวขาวนะครับควงไม้คทาก็เก่ง
แล้วควงสาวๆแล้วครับ
แน่นอนครับไม่ใช่เรื่อง ยากแน่นอนครับ
คนต่อไปนะครับเป็นหนึ่งในกลุ่มบุคคลที่มีอายุมากที่สุดในโรงเรียนนะครับผม
ไปจากโรงเรียนอะไรครับเนี่ย
โรงเรียนนายสิบทหารบกนะครับจังหวะนี้
ขอเสียงตบมือให้พี่เพชรธนบดีทรัพย์พันนารายณ์นะครับ เป็น
โอ้โห
นี่ไม่ธรรมดาแปลกแตกต่างพิสดารจริงๆนะครับ โอ้จะทำอะไรครับเนี่ย
จับเอาคาถาครับผม
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พี่เพชรหน่อยนะครับ ด้วยอายุอานามที่มากแล้วก็อาจจะมีผิดพลาดเป็นบางครั้งนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ บ้านให้โอกาสครับ นี่ครับโยนแก้ตัวออกไปแล้ว สวยงามจริงครับ เรียกได้ว่าเน็กไทหลุดออกมาตกมากเลยทีเดียวนะครับ
หาเรื่องเป็น
ขอเสียงกรี๊ดจากทางโรงเรียนยุพราชหน่อยครับ
นะครับและลำดับต่อไปเรามาดูกันว่าทางชมรมแฟนซีดริลมีอะไรพิเศษให้กับโรงเรียนยุพราชนะครับ จากเพลงแบบนี้ทำนองแบบนี้ลักษณะการเดินแบบนี้
ตรวจกระบี่และตรวจอาวุธเดินมาเป็นแถวแบบนี้ต้องเต้นแล้วล่ะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ตื่นเต้นอ่ะ
โอ้นั่นไงแม่สาวน้อยสามคนมาแล้วนะครั้บ
โอ มาแล้วนะครับ ตากล้องนะครับรีบแห่กันมาด้านหน้าเดี๋ยวนี้ตอนนี้นะครับผมรีบมาถ่ายรูปจับจองนะครับ
และนี่คือการเดินลอดซุ้มกระบี่และซุ้มปืนของชมรมแฟนดิวครับขอเสียงกรี๊ดปรบมือให้กับชมรมแฟนดิวครับ
และคนแรกครับที่เดินลอดซุ้มกระบี่และซุ้มปืนออกมาครับประธานชมรมแฟนซีดริล ประธานเขตของเราเนี่ยครับ
ชื่อเคนนะครับชื่อเคนไม่ใช่เคนนะครับผม
อาจจะหน้าตาไม่คล้ายเคนธีรเดชนะครับแต่ก็รอเอาใจเด็กยุพราชได้อย่างแน่นอน
นี่เกิดอะไรขึ้นครับเด็กส่งดอกไม้มาส่งดอกไม้ทำไม
มาครับ
เขาจะทำอะไรเนี่ย โอ้ เขามอบดอกไม้ครับ
น่ารักมุ้งมิ้งขนาดนี้หาโชว์การแสดงที่ไหนอีกไม่ได้แล้วครับผม
ส่วนด้านฝั่งขวามือของผมนะครับ เป็นรองสองของเรานะครับ
ชื่อน้องบุ๊กนะครับ ไอ จี นะครับบุ๊กบิ๊กนะครับ
หน้าตาดี เล่นกีฬาเก่งควงกระบี่ก็เก่งติดอย่างเดียวครับเขาชอบผู้ชาย รอเล่นนะครับ
บ้าเหรอ
แต่ผมก็ชอบที่จะอยู่กับพวกเพื่อนผู้ชายครับผม
อยู่โรงเรียนเยอะเกินไปหน่อยก็อย่างเงี้ยครับ ส่วนทางซ้ายมือนะครับ เป็นรองหนึ่งครับ ชื่อพี่ไนซ์นะครับ รอยยิ้มก็รู้เลยครับว่า be nice
ดีไนซ์ครับผม
แนวความเคารพ ประธานเอพีดี ตรงหน้า ตรง เดี๋ยว พุท ยกออก อึบ เรียบ อาวุธ ครับจบแล้วนะครับสำหรับการแสดงโชว์แฟนซีดริลจากโรงเรียนเตรียมทหารครับ สุดท้ายบอกกล่าวเลยครับว่าที่ใต้บอร์ดที่เขียนความรู้สึก ที่ยุพราชมีต่อโรงเรียนเตรียมทหารนะครับจะมี ไอ จี ของ เราหนุ่มหน้าตาดีจากชมรมแฟนซีดริลนะครับติดอยู่ทุก ไอ จี นะครับไปสืบค้นหาดูได้และขอบคุณสาวๆทั้งสามคนที่มาร่วมการแสดงด้วยนะครับจากโรงเรียนพยาครับ ขอเสียงปรบมือให้การแสดงชุดแฟนซีอีกครั้งหนึ่งนะครับ และสำหรับผมนะครับนักเรียนเตรียมทหารสดุดีสงเงียมนะครับชื่อเล่นซันชิโร่นะครับ สำหรับผมนะครับนักเรียนเตรียมทหารชัชชาเจเสนชื่อเล่นชื่อเอิร์ธนะครับ และผมนะครับนักเรียนเตรียมทหารเอกนัทประเสริฐชื่อเล่นชื่อดีนะครับขอขอบคุณสำหรับการรับชมการแสดง ชมรมไฟดิวและชมรมวงโยธวาทิตผมครับขอบคุณครับ
จบแล้วนะคะสำหรับการแสดงจากชมรมเตรียมทหารนั่นเองค่ะถือว่าเป็นยอดจริงๆเลยปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งนะคะที่ดูแล้วก็ยังรู้สึกว่าประทับใจเหมือนเดิมนะคะสำหรับการแสดงจากทางโรงเรียนเตรียมทหารนั่นเองค่ะ
ครับอย่างที่ผู้บรรยายนะครับได้บอกไปว่า มีไอจีไปมีซุ้มด้วยครับไม่ทราบว่าซุ้มทางโรงเรียนจะโรงเรียน